อ่ะเดี๋ยวพามาคุยคู่เอกนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ปิดตาชั่งเรียบร้อยแล้วครับออกเวทนี้น้องชาย
นี่ครับ
แนะนำแฟนบัตรมวยเลย
ผมเพชรสมหวัง อ.ประเสริฐครับ
เราเป็นคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษซ้อมอยู่ศรีสะเกษเลยไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นมวยรอบท็อปวันไหม
ครับผม
เรานี่ คะแนนเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็แพ้ไปไฟแรกครับ
ก็ต่างคนต่างแพ้เขาก็แพ้มาเจอชัยชาญนี่ไม่เคยชกกันนะ
ครับผม ครับ ไม่เคยครับ
เขาเก๋าเขายาวเขาเก๋ามากเลยนะ
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังเขาอาจจะโรยเมื่อเช้าเห็นเนื้อตัวเขาไหม
ครับ เพียงครับ
เขายังอ้วนเหมือนเดิมไหม
ครับผม
อ้วนเหมือนเดิมนะเราได้ซ้อมอยู่ที่บ้านนะเป็นไงกี่วันได้
ใช่ครับ ก็รวมๆ3 อาทิตย์ได้ครับ
รู้ตัวประมาณกี่เป็นเดือนไหมรายการนี้
เดือนได้ครับ
เป็นเดือนนะคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไงมาช่วงนี้โควิด
ครับผม ก็มีวันวิชิตแล้วก็ธงสะบัดแล้วก็ปัตซีครับ
หลายคนนะ
ครับผม
เราเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ไม่เข้าครับ
มวยเข่านะฮะ
ครับผม
เขานี่เก๋าเราจะวางแผนยังไงวันนี้คิดว่าเจอชายชาญเนี่ยเจอลูกเก๋าเนี่ย
ก็ ต้องรอดูบนเวทีครับ ไปเรื่อยๆครับ
ค่ อยๆค่อยๆแก้มานี่ก็ถือว่าเวทีนี้อากาศไม่ค่อยถ่ายเทด้วย
ครับผม ครับ
เล็กด้วยนะฮะ
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเป็นไง
ก็สบายๆครับ 66 ครับ
เมื่อเช้าลดไปเท่าไหร่
ลดไปปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งวันนี้138
ครับผม
138ในช่วงมากี่ครั้ง
นี่ครับเพิ่งไฟก่อนไฟแรกครับ นี่ไฟสองครับ
ปกติไม่ถึงนะ138นะ
ครับผม
ใหญ่แต่ก็ต้องชกกันนะ
ครับ
อ่ะสามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็แพ้ครับ
แพ้หมดเลยเหรอ
ครับผม
แพ้รวดเลย
แพ้สองไฟต์มั้ง
แพ้2ชนะ 1วันนี้ก็ชนะก็มีโอกาสที่เข้ารอบลึกๆเข้าไปนะไหมเพราะว่ามันมีเงินรางวัลเยอะนะมวยรอบทั้งวันนี่นะ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆเมื่อกี้ถามแล้วเป็นคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเลยวันนี้ช่อง3คู่เอกครับ
ครับขอพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษช่วยเชียร์ผมด้วยครับเป็นสมหวังครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เต็มที่เต็มถังแน่นอนนะ
ครับผม
นี่เนื้อตัวครับวันนี้หันหลังมาหันหลังให้แฟนมันมวยทางบ้านหน่อยนี่ไงปึ๊กไม่ปึ๊กดูก่อนนี่ซ้อมจากศรีสะเกษนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมดีครับ เพิ่งใส่เสื้ออย่าเพิ่งใส่เสื้อ วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนมา คู่เอกคู่เอกคู่เอก อ่ะสวัสดีน้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมชัยชาศรีแก้วพลครับ
โอ้วันนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะวันนี้รู้สึกกระพริ้วนะทุกทีนี่มาพีเลยนะน้องพีนะเห็นว่าซ้อมอยู่ราชานนท์เหรอ
ครับ ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
เป็นไงวันนี้เหยียบตาชั่งครั้งแรก
ก็พอดีครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
138ครับ
เคยชกยัง138เนี่ย
เคยครับ
เคยชกมาแล้วนะก็ถือว่า138ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
วัน นี้เจอใครอะ
วันนี้เจอเพชรสมหวังครับ
เป็นไงเคยชกกันไหม
ไม่เคยครับ
เห็นฟอร์มกันไหม
ไม่เคย ก็เห็นฟอร์ม
เขาสูงกว่าไหม
ก็ลอยนิดนึงครับ
ลอยนิดนึงแต่เราได้เก๋า
ครับ
เราได้ชกมานานมากนะปีนี้อายุเท่าไหร่
ชกนาน 22ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเป็นไงบ้าง
67 โลครับ
ไอ้นี่มวยรอบไหม
อันนี้มวยรอบ
มวยรอบทุกวันแพ้นี่กลับบ้าน
แพ้ตกรอบครับ
เราเคยแพ้มาครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เจอคู่ชกนี่วางแผนไงบ้าง
ก็จะ ดูไปเรื่อยๆครับ ไม่เร่งครับ
ใช้ความเก่า
ครับ
ซ้อมมากี่วันแล้วเอาสุดๆเลย
เดือนหนึ่งเต็มครับ
โอ้เดือนนึงเต็มนี่ถือว่าร่างกายนี่ถือว่าดีกว่าครั้งที่ผ่านมาไหม
ดีกว่าครั้งที่ผ่านมาครับ
3ไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็แพ้1ชนะแพ้2ชนะ1ครับ
แพ้ใครบ้างอะ
แพ้ยอดปิติแล้วก็แพ้ ชาติมังกรครับ
แล้วก็มาจะ
ก็มาชนะ
นนทชัย ใช่ไหม
แสงอันดาครับ
แสงอันดานี่คือ3ฟอร์มหลังของเรานะก็หลายเดือนพอสมควรนะ
ครับ
อ้าวเป็นคนลูกหลานจังหวัด
นนทบุรีครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเลยวันนี้ช่อง3คู่เอกด้วย
ฝากพี่น้องชาวนนทบุรีและ FC ชายชาครับ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ ไม่ผิดหวังครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายอันนี้เป็นคู่เอกนะไชยชาญศิษย์แก้วประ